ด้วยความเคารพต่อท่านรองประธานนะครับ เนื่องจากว่าตามที่ท่านได้พูดเนี่ยนะครับผมก็ขออนุญาตเรียนครับว่าหลักการของสภาแห่งนี้นะครับเท่าที่เรายึดถือมาโดยตลอดนะครับรวมทั้งกฎหมายฉบับอื่นที่เราเคยคุยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพรบเช็คอะไรก็ตามทีนะครับหลักการของเราก็ชัดเจนครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเป็นการยกเลิกก็คือการยกเลิกเราจะไม่ให้มีการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงอยู่ในพรบที่มีการยกเลิกนะครับอันนี้เป็นหลักการที่ได้มีการคุยกันหลายครั้งในวิปนะครับและพอเราเห็นร่างฉบับนี้ขึ้นมานะครับมันมีประเด็นพอสมควรนะครับเพราะว่ายกตัวอย่างวรรคสุดท้ายนะครับขออนุญาตอ่านให้ฟังนะครับ เพื่อประโยชน์ในการต่อใบอนุญาต นะครับแสดงว่าการสร้างตั้งโรงงานต้องมีขอต่ออนุญาตจะเป็น3ปีครั้งหนึ่งก็ดี4ปีครั้งหนึ่งก็ดีหรือจะเป็นกี่ปีก็ดีท่านก็ต้องมาต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะต้องมีการยกเว้นเรื่อยๆปัญหาก็คือใครจะมีอำนาจในการยกเว้นท่านก็เลยไปเขียนมาบอกว่า ให้ถือโดยให้ถือว่าคำสั่งตามวรรคหนึ่งก็คือคำสั่งของคสช.เนี่ย ยังมีผลบังคับใช้อยู่ ถ้าเขียนอย่างนี้เนี่ยมันก็หมายความว่าคำสั่งคสช.ยกเลิกสำหรับคนส่วนหนึ่ง และก็ไม่ยกเลิกสำหรับคนอีกส่วนหนึ่งนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยผมก็เข้าใจว่ามันน่าจะขัดกับหลักการ แต่ในขณะเดียวกันผมเข้าใจครับว่าท่านรองประธานท่านมีเจตนาดีอยากช่วยแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาเรื่องของการที่มีการลงทุนเยอะๆแล้วมีปัญหาเรื่องใบอนุญาตแต่ถ้าท่านดูดีๆนะครับ จริงๆปัญหาเนี่ยใช้กฎหมายระดับรองก็น่าจะแก้ได้นะครับเพราะว่าการได้รับการยกเว้นเนี่ยเป็นการได้รับการยกเว้นการใช้บังคับกฎกระทรวง ซึ่งก็เป็นกฎหมายระดับรองนะครับฝ่ายบริหารสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยฝ่ายบริหารเองโดยที่ฝ่ายนิติบัญญัติไม่จำเป็นต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับก็เลยขออนุญาตนะครับว่าท่านจะลองแก้ไขโดยการยกเลิกให้ตรงตามหลักการหรือไม่แล้วก็ทำเป็นข้อเสนอแนะข้อสังเกตให้ฝ่ายบริหารแก้ไขนะครับเพื่อให้ แก้ไขปัญหาประชาชนหรือผู้บริสุทธิ์ที่เดือดร้อนเนี่ยให้สามารถที่จะประกอบกิจการต่อใบอนุญาตหรือขออนุญาตต่อไปได้ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ